ฮะ
บ่ทันกินข้าวเช้าซ้ำ
ทันทีข่าวเศร้าซ้ำ
ลวกลวกบ่เส้นเผลอฮะ
ยังแล้ว ยังบ่ทันลวก
กิน กินแบบบ่ลวกบ่
ฮะ
กินแบบบ่ลวกไปคือแม่จอนบ่
เออแต่แต่เจ้าดอกเนาะ <laughs> เอาเอามาผ่าวันนี้เนาะ
เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจละลายเออ
โดย เขาไม่ได้กินข้าวเช้านะ
ยังยังยัง
โอ้ ดีแล้วดังไฟต้มกิน อยู่กันจักคนมือนี่
สี่ห้าน้อง
สี่คนหาคนหนึ่ง
ครับ
โอ
ถึงสี่
้
ถึงสาม
ใช้
รูปสอง
เพิ่นไปใช้เบิดซะ
ไปแก้เข้า
แก่ข้าวอีกเลย
โดย
โอ้แก่ทุกมื้อแท้นี่แก่ได้ก็บ่เบิดอันนี้ป๊อ
ไป น้องดาวน้องดาวก็ไปแก้เขาอันไปเฒ่าเพิ่น
เออ
น้องอันนั้นก็ไปแก้
น้องถ้วยพร้อมบ่บ่อยู่นี่
น้องถ้วยไปซอยน้องดาวน้องดาวหาหาไปย่อเป้าเข้า
โดยเอออยู่นี่มีภายในนี่น้องจ้อย
จ้า จ้อย
แล้วก็
นี่ยกที่ไหน
เอา มาเด้อ ได้ให้บิดตัวนี้ได้บอกว่าทางไหน เฮ้ย เออหายังบ่ได้ย่อซับอันนี้เจ้าย่อผู้เดียวก็ขึ้นแน่ สับแตกกันนี่พอแห้งเนาะ ระวังได้เหยียบน้ำ ลงทำนะฮะ
เย็บลง
<laughs> ผลญาติมันจริงลงน้ำแน่ เฮ็ด ตุ่มครับแล้วบอน้องจ้อย ว้านอนสบายอีหลีเนาะ โอ้บ่เห็นบนแห่งนอนสบายอีหลีผู้
สบายดีเด้อ
นอนอยู่เทิงผู้ <laughs> ตาขึ้นห่างเซ้ย โอเคพี่น้องเนาะ อ่า ก็ได้เอาเพอมาผ่า ทางพ่อแก้วเพิ่นพี่น้องเนาะ อืมสองสามมื้อเอามาเป็นเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยมากินทุกมื้อเดี๋ยวเพิ่นสิเปิดเนาะพี่น้องเนาะ อ่า เจ้าพี่น้องเอ้ย อึ๊บ ใช่เพิ่นเวียกงานเพิ่นฮอดไผเด้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าแล้วเบิดแล้วบ่พี่น้องเอ้ย อืม ยังบ่แล้วหลังใหญ่พี่เนาะหลังน้อยแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย เอา ก่อนอื่นเบิดก็กราบทักทายสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีป้าลุงและ เอฟ ซี กันเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้องเด้อว่าสิอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็อยู่ทางต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะอ๋อลมแรงอีหลีสูบไปแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าก็พบพ้อกันอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะกับช่อง YouTube น้องผัดไช Channel พี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกันตอนนี้ก็อยู่งานซันของน้องไซละพี่น้องเอ้ยเนาะเอาพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็พาพาพี่น้องไปเบิ่งทางทีมงานพ่อแก้วเพิ่นเฮ็ดเวียกนำกันพี่น้องเนาะเออก็ <laughs> อยู่กันจักคนเด้มื้อนี้คือสีน้อยๆพี่น้องเนาะยังน้องจ้อยอยากเข้าเลยเออเอาสบายดีเด้อพ่อแก้ว
สบายดี
โดย
พอดีเลยมื้อนี้เนาะบ่ทันกินข้าวเช้าซ้ำ
ฮะ ทันทีข่าวเศร้าซ้ำ
ลวกลวกบ่เส้นเผือฮะ
ยังแล้วยังบ่ทันลวก
กิน กินแบบบ่ลวกบ่
ฮะ
กินแบบบ่ลวกไปคือแม่จอนบ่
เออแต่แต่เจ้าดอกเนาะ <laughs> เอาเอามาผ่าวันนี้เนาะ
เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจละลายเออ
โดย เขาไม่ได้กินข้าวเช้านะ
ยังยังยัง
โอ้ยดีแล้วดังไฟต้มกิน อยู่กันจักคนมื้อนี่
สี่ห้าน้อง
สี่คนหาคนหนึ่ง
ครับ
โอ
ถึงสี่ถึงสาม
้ ใช้
ลูกสอง
เพิ่นไปใส่เบิดซะ
ไปแก้เข้า
แก่ข้าวอีกเลย
โดย
โอ้แก่ทุกมื้อแท้นี่แก่ได้ก็บ่เบิดอันนี้ป๊อ
ไป น้องดาวน้องดาวก็ไปแก้เขาอันไปเฒ่าเพิ่น
เออ
น้องอันนั้นก็ไปแก้
น้องถ้วยพร้อมบ่บ่อยู่นี่
น้องถ้วยไปซอยน้องดาวน้องดาวหาหาไปย่อเป้าเข้า
โดยเอออยู่นี่มีไผแน่นี่น้องจ้อย
จ๋า จ้อย
แล้วก็น้องลาบ่
น้องลา
น้องเท่บ่
น้องเท
เออ
เทเนาะเท
น้องเท่บ่คือเท
เท
เออ
เทสื่อเทเด้
น้องเท
บ่แม่นเทเด้
สามคนสี่ทางพ่อแก้วหาทางพ่อนั่นเนาะเออหาคน
กินลูกเพชร
ฮะ
กินลูกเพชรไป
กินบักเพชร
เลยตั้งเขา
อืม
เป็นเคยกินข้าว
<laughs> อืม
อืมแซ่บเว้ย
แซ่บบ่มักถั่วกะ
เออ
อืมใส่ยังบ่ได้แล้ว เจ้ารุ่นโลดนี่ค่อยเอาบ่แล้วค่อยว่า <laughs> สิฮอดได้มื้อนี่ก็วันพุธแล้วนี่
ว่า
เออมื้อที่แปดได้มื้ออื่นมื้อนี่
มื้อมื้อวันพุธแล้วมื้อ
เออ บ่แล้วระวังสุเจ้าได้สิเสียข่อย <laughs> อืมรุ่นรุ่นพี่น้องเนาะไผสิเสียมือคันแล้วมื้อนี้นี่ข่อยก็ไปซื้อให้คันบ่แล้วก็
แล้วมื้อนี้
ห้ามื้ออื่นก็บ่แล้วอีกมื้ออื่นนี่
แล้วแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์มื้อแล้วครับเก้าหมื่น
<laughs> อ่าครับเบิ่งพี่น้องเอ้ยพ่อแก้วว่าแล้วคันแล้วก็แล้วเนาะให้บัดนี้เสียวขึ้นได้สองคนหนึ่ง
ไปไปเลย
หนึ่งพี่น้องเนาะเพิ่นสิเอาสังกะสีขึ้นบัดนี้
สองคนกับสามคนทั้งเจ้าเด้
มา มัดก่อนบ่
มาก่อน
เออ หนึ่งพี่น้องเอ้ย คนงานเพิ่นมาอยู่นี่เดี๋ยวน้องผัดชัยก็สิซอยเพิ่นก่อนมื้อนี้เนาะ หาแนวบ่อนตั้งกล้องก่อน กล้องข่อยสิบ่ล่มบ่ล่มแฮงซ้ำเว้ย
โอ้ตั้งจากปากกับมือ
โอ้ เออตั้งใกล้ๆเลยพี่น้องบ่ได้ยินกะเบิ่งกันนะเอาพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศเอา อึ๊บอืม ตั้งอยู่พี่แหละพี่น้องเนาะอึ๊บ โอ้ยอย่าล่มเด้ออย่าล่มเด้อแฮงบ่มีเงินซื้อใหม่เด้อนี่ ตกสองเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ยค่ากล้องก็ อืม
เดี๋ยวมัน
เด้
ล้อๆกัน
คนงานมาอีกแล้ว
เอาขากล้องไว้นะผัดชัยตั้งไว้
อ่ะโอเคเนาะฮะ หากล้องเจ้าบ่เอ้ยได้อยู่นี่แหละ บ่ตกดอกคันตกก็ให้เจ้าซื้อให้ใหม่ อ้าว
ปลดออกในปุ๊บจะนะปลดออกบ่ได้ปลดลงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ก่อน พร้อมบ่
มาแล้วแหละ ตอนในวานนี่
ไปพร้อมนี่ยกที่ไหน
เดี๋ยวจะไปอีก
เป็นยัง มามาที่ได้มาขนาดนะ ยาแล้วเป็นออก บ่เข้าไปได้นี่นี่บ่ตา
เอา
เทนาของพี่ยังโอ้
มาเด้อ ได้ให้บิดตัวนี้ได้บอกว่าทางไหน
ยานมันยานแปลงมันบ่ ตาครับนี้ จะตา ไม่เป็นปะ
แห้งอีหลีเนาะ เกินเลเวลพี่น้องเอ้ย อึ๊บ โอ้ย ในใจเฮาอยากย่อผู้เดียวก็ได้สำนี้ซื่อบ่ได้นักก็ได้ว่าสินักซื่อดอก อืม ยังย่ออันเดียวหนึ่งก็นั่งเลยบัดนี้ ย่ออันเดียวก็เมื่อยเลย
เมื่อย
โอ้ย
นั่งเบิ่ง
นั่งเบิ่ง
โอ้ลุกลุกหญ้านี่เฮ้ยมือเวีย ลุกหญ้าหญ้าหญ้า
นั่งลกหญ้า อ่า
เขายิงแล้วชั่วโมงหนึ่งถือแผ่นหนึ่ง
อืม
แปดแผ่นแปดชั่วโมงป่ะแล้วได้
มื้อนี้ได้จักแผ่นแล้วมื้อนี้
ได้สาม
สามแผ่น
สามแผ่นนี่หาก็ได้สามชั่วโมงไง
เอ่อ
แผ่นละชั่วโมง
โอ้ แผ่นละชั่วโมง
มื้อหนึ่งแปดชั่วโมงแล้วมัน
<laughs>
เดี๋ยวเอาได้บ่ชั่วโมงจะตั้งเนาะตั้งเวลาจับเวลาแฟนนี่
หืม เออจักชั่วโมงตอนนี้เด้อ
คือแล้ว อ่า
สิบโมงปลาย
ฮะ
สิบโมงเช้า
สิบโมงเช้าเออ
อ่าเด้อพี่น้อง
เราคงไม่จะได้จังที่
อืม
ว่ามันนั่นนะ
เออแปดแผ่นบ่หลังคา
แค่หนึ่งสิบนาทีก็โย่
<laughs>
แต่สามสิบนาทีก็ โอ้ย
อืมคือว่าคือว่าแล้วแต่เมื่อวานนี่ยังบ่แล้วบ่
มันก็เล่น อ๋อวันนี้เขาเห็นลังน้อยแล้วก็ลง
เอ
เข้า
อ
ลงดาวเข้าไปปั่นเขา
โอ้เมื่อวานนี่ตอนแรกบ่ได้เฮ็ดบ่
ก็เหตุคือกันเหตุแล้วแล้วลง เหตุ
อืม
ตอกตอนแรกแล้วก็ใส่ไม้นี่เด้
ใช่ไหมเซล่า
หน่อยใส่
เออ
ลม
ถ้าเลยคิดว่าแล้วแต่เมื่อวานนี่ขายแต่บ่ซื้อ เอฟ ซี มา
เนาะซื้อมา
ไปซื้อ เอฟซี มามื้อนี้โอ้ยเบิ่งก็
โอ้เจ้าลุกแล้ว
ซื้อยังบ่แล้วดอกว่ะ
ซื้อเพื่อมากก็พอแล้ว
อ่าพอแล้วบ่ ฮะ
ซื้อพอเพื่อมากพอแล้ว
พอแล้ว
เกรงใจเจ้า
<laughs>
อ่ะลงยานลงยานเป็น
เออ <laughs> บ่คันแล้วก็เสียก็ซื้อ คันนั้นเจ้าเสียก็เจ้าซื้อ <laughs> ตามตามสัญญาได้เนาะเจ้า
เป็นยังเป็นยัง
เอฟ ซี สิว่าโอ้ยบ่มีสัจจะว่าเพิ่นน่ะ เสียก็ซื้อพี่น้องเนาะคันไปเสียก็ รุ่นเลยแล้วนี่คันแล้วมื้อนี้ก็ซื้อให้มื้อนี้
ไหน
<laughs> เออ
อีกแผ่นอีกก็ครึ่งเลย
แม่นบ่
สาม
สามหักกับสามแผ่นตัวนี้บ่ นี่พี่น้องเนาะ
ดึงขึ้นจังหน่อยเด้อ
อืมลมซ้ำพี่น้องเอ้ย
โอ้ปล่อยมันไกลเด้อส่วนส่วนไหนก็ปล่อยมันไกลเด้อเพียงถึงแล้วพอ
เบิ่งเบิ่ง ต้องให้มันเพียงกันคักแน่พี่น้องเนาะ
มันเคยไม่จะจับโลละ มันไล่ได้จังสีไล่แห้งเลย
อืม เด้มาเลยให้มานะ
แต่ยังซื้อพวกตะปูอยู่ ไอ้อยู่อยู่บนงัว
มาเบิ่งก็ได้งัวก็มันยากก็ขาย <laughs> หนูมีคนเบิ่งเด้
เออได้ได้ละสำเร็จละ นี่ก็ ลื่นลื่นลื่นก็อย่ามัน ไล่แล้วมันไล่แต่แผ่นแรกเลยเพราะเรื่องของพอดึงดึงเขาดึงเขา เอาเรื่องล่างอย่างมัน เอาทำนี่แหละ เด้งได้เด้งได้ครบเลยมันอัดได้
อ่านั่งไว้ได้เนาะ ลมแห้งซ้ำ อยู่เทิงมีน้องจ้อยน้องลาน้องเทพี่น้องเนาะสาม สามสหายมื้อนี้ สามสหายพาจวด
กล้องนั้นนะทางทางนั้นหนึ่งอ่ะ รัด ได้ ดึงสิ่งสิ่งแห้งดึงด้วยหนึ่ง
มื้อนี้สิเสร็จหรือบ่พี่น้องเนาะถ้าถ้ารุ่นถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยผม อ้าวเสร็จเสร็จเสร็จโอ้ย
ดึงเท่อย่าบาดนะ
อ่า
โอ้ดึงไหน
น้องผัดไซว่าคือสิบ่แล้วมื้อนี้
พี่นามามือดีกว่า ดึงดึงง่ายๆหมดดิ อย่าแห้งพอด พ่อจักกับพ่อ ไม่ใช่ตัวไหน ดึงไม่ดึงต่าง
อืม เบิ่งเบิ่ง ให้เบิ่งมุมใกล้ๆก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่ามันอยู่สูงแล้วมันถ่ายคลิปก็ยากพี่น้องเอ้ยมัน อ่า เอาโอ้แล้วถ่ายเลยพี่น้องเนาะ ว่าน้องๆเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่สูงนะพี่น้อง ต้องได้ถ่ายใกล้ๆจังเห็น ได้เห็นน้องๆเพิ่นเฮ็ดเวียกพี่น้องเนาะ อ๋อลมก็แรงอีหลีนี่เนาะ อืมพี่น้องเอ้ย
เอาเจ้าเจ้าต้องเอาหรือว่า เข้ามา
มองบ่เห็นพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> อ่าขึ้นต้นไม้ว่าจังสิเห็นนี่เนาะเบิ่งเบิ่ง หาต้นไม้ขึ้นก่อน ต้นไม้ก็มีต้นไม้ใหญ่พี่น้องเนาะ ปึ๊บ เบิ่งมุมกว้างๆเลย ถ้าละถ้าจะเพิ่นมุงหลังคาแล้วแล้วมันจังก็สิ อ่ามีแนวทางแน่พี่น้องเนาะ เออ อ่าแห้งเลยนี่ผู้ปอโทงัด งัดต่อก็ได้ผู้ ปอโท คิดเอามีแตนนี่คิดดอก
มี
เพิ่นย่านแตนแล้วจึงเจาะเบิ่งอ่ะ <laughs> ฮึบ ฮึบ ว้า กิ่งของน้องผู้
น้องเนาะ
<laughs> โอ้โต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 โอ้ย <laughs> เกือบกินนี่เกือบได้ช็อตเด็ด อืมเผาถ่านขักเสียนี่เนาะ <laughs> เอาไว้จูดยามหนาวนี่จังหน่อยนี่
โอ้เขาจะลงไปลงลงป่า
เดี๋ยวไปลงยัง
ป่าต้น
โอ้ มีสดนะใด
เออจะผักคอ
<laughs> เฮ็ดเอาเอาเฮ็ด เรียกว่ามีงานจอยหาแนวจีบสิตัวเองนะจอย <laughs> เอาลงพอมันหกกูสิบจักพอแก้ว เป็นสิกิ่งลงน้องเอา เอา ขันเป็นโกนยังว่าใคร <laughs>
นี่คือผ่าเขาถึงไม่เล่น
อืม อืม เอาลงแค่บ่นี่
ไม่ใช่
เอาเอาลง ให้ซอยบ่
ซอย
เอาเจ้าเจ้างัดก่อนนะ เจ้างัดเอา <laughs> อึ๊บขึ้น <laughs> เอาลงแท้บ่
ลงแค่
โอ้ย ให้เผื่อตั้งกล้องก่อน เช็ดเช็ดเช็ด
ลงผัดลงผัดตกน้องได้
<laughs> รูปบัตรตุกน้องนี่พอแห้งเนาะเขาเสียเจ้าได้ชื่อใหม่ พอ พอญาติเลยกันมาอีก
ถ้ายืนยืนยืนอยู่มั่วลงลงอย่าง
ฮะแจ็คแล้ว ไหน โอ้ทางเทิงระวังได้ลมแห้งซ้ำเนาะ
แห้งลงแห้ง
เออ ระมัดระวังได้ อึ๊บ
ไว้ลงไว้เลย
พอ
ลงให้น้องตัวใช้ขึ้น
อ่า
เดี๋ยว
ปึ๊บ ใช่ดิมือเตะพี่น้องอ่ะ ป้าครับ
ลงบ่ลงบ่
เชียร์ลงให้ยังเลย
ลงให้เป็นปลาอยู่
โอ้ยมันจะอยู่แล้วมันเป็นโกนครับ
เอ๊ะ
อยู่
ไปลงกิ้ง
กิ่งกิ่งนั่งลงกับลงอ่ะ เฮ้ย
โอ้ย
เออหายังไม่ได้ย่อซับอันนี้เจ้าย่อผู้เดียวก็ขึ้นแน่
อ๋อ
สับแตกกันนี่พอแห้งเนาะ ระวังได้เหยียบน้ำ
เขา เออ ไว้สิ่งลง
แตนเพิ่นเขาจับเลยแตนเพิ่นนี่เนี่ย
ลงเนาะ
พี่น้องใจนี่เริ่มยัง
ฮะ
ตับ
โอ้โห
เลิกบ่บ่
ติดตาพูดอะไร
ลงใช้
เลย
ลงใช้
นี่แหละ เอาเล็บติดจัง พอน้องเนาะพอน้องแหละ
เดี๋ยวลง โอ้ยเจ้าเก่งลงผู้เดียวก็ได้
พอแล้วจะลงมัน
เฮ้ย เป็นกิ่งลงนอง ปึ๊บยังบ่ลง <laughs> อีกวันหนึ่ง
ผู้ผู้เฉยเลย
มันเบาไปจากเนาะ
บอกแล้ว
อืมมันหาวมันดอกไป โอ้โถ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 โอ้ยหมื่นซ้ำมันนี่กะกินแห่พี่น้องเนาะ เกิดอะไรขึ้นทำไมพ่อแก้วถึงทำแบบนี้พี่น้องไอ้เนาะ <laughs>
อ๋อ
ลงทำนะฮะ
ยัดลง
<laughs> ผลยันมันจริงลงน้ำเนี่ย เฮ็ด ตุ่ม คู่เอ๋ยคู่เสย เอาลงพอหกน้องซื้อเฮาอ่ะนี่ฮะ
ไอ้เขาติดตายอ่ะ
เออ
จบละ
มันมันบ่จุ่ม พอดีให้น้องจอยไปขี่บานเฮ
เออกี่วันไป
เออพอดีแล้ว
พอ
มาไปขี่บานเฮเออ
ไม่เบาเนาะ
บ่นักปานใด ไม่ยังกันนี่พวกแกไม่แดงบอก ไม่จิก เผาเผาถ่านคักซะนี่เนาะ ติดเตาได้นี่ไป
อ๋อก็คืนมา เอาในดวงแค่แล้วนี่
อ่า พุงลองลอง
พญานาคเนาะ เป็นหอนเลย
<laughs> จะเขาเสียนจับผู้ทับมาถ่ายเอาลงเฟซดังนี่แล้วเนาะ
อ๋อคือคือพญานาคลายหัวเนาะ
อืม <laughs> ว่าไปอีกแล้วบาทนี่เนาะ อ่าลมมาดิพี่น้องเอ้ย
อ๋อเขายังมาเป็นเป็นเสือ
เออ สร้างอันผู้เป็นแน่ก็มีแต่น้องหลาแหละเนาะอยู่เทิงฮะ มีแต่น้องหลาผู้เดียว
น้องจ้อยก็เป็นเป็นนอน
<laughs>
นอนอยู่ในหลังคาใช่ป่ะ
เออ
ไอ้จะซุ่มกล้อง
รับแล้วบ่น้องจ้อย ว้านอนสบายอีหลีเนาะ โอ้บ่เห็นบนแห่งนอนสบายอีหลีผู้
สบายดีเด้อ
นอนอยู่เทิงผู้ <laughs> ตาขึ้นห่างเซ้ย
เออ
โอ้ย เอาเมื่อคืนนี่ไปลินมาแจ้งไปจ้างหาไปเห็ดคือเห็นขึ้นไปเห็ดเวียกแท้อะไรไปนอน
ไว้ลงหลายยิงยิงนานแล้วไม่ได้รับเนาะ
เออ
แต่ก็เกื้อเกื้อเนาะ
ยิงกว่ายิงผู้เดียวแบบนี้เนาะสร้างสร้างเป็นพวก
ผู้เดียว
น้องถ้วยน้อง ดาวน้องมัน
ยิงผู้เดียวนี่ ปลอดภัยกว่านะ
อืม
ปลอดภัยกว่ายิงหลายคน
คือว่าจังซั่น
เห็นหัวกับผู้เดียวแก้
เออ ยิงหลายคนบทยัดนั่น
หลายคนแหละ
คำมันหัวมากกัน
จักไผยิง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 พลาด
เออ
โอ้
เอออันนี้ยิงคนเดียวคะแนนเนาะโอ้บอนี่กลางยิงบอนี่ตรงกลางนี่จื้อได้ยิงผู้เดียวบ่ <laughs> เออโอ้ ทางบ่าวจิตเพิ่นก็ฮักก็มาไผแล้วเพิ่นพาผู้สาวมาน้อยมาบ่น่ะเนาะ
น้องล่า เราใหญ่ได้
ฮะผู้สาวน้อยเพิ่นไปจัก
เรา เราใหญ่ไปเลย
ฮะ เฮ้ยไปเบิ่งดูน่ะ เฮ้ยเรื่องเนาะ
โอ้เรียกว่าผู้สาวน้อยเจ้าก็ว่าผู้สาวน้อย
ผู้สาวน้อยบ่
เบิ่งคนก็ว่าคือผู้สาวใหญ่
ไปไปเบิ่งดู อ๋อ อันย่างขี้ย่างโค้งโค้งโค้ง โค้งพี่โค้งพี่ อ่าเดี๋ยวสิไปใช้ <laughs> นะพี่น้องเนาะ อืม เอาโอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง อ่าประมาณนี้พี่น้องเอ้ยหอบเช้าพี่น้องเนาะก็บ่เช้าแหละ อ่ามันสิเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ยสิบโมงปลายสิบเอ็ดโมงแล้วพี่น้องเนาะ เอาโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้อขอขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนที่เข้ามาชมคลิปน้องผัดชัยแต่ต้นจนจบเนาะหากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้แน่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ป้าลุงทุกคนทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนี่ที่ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องผัดชัยแต่ต้นจนจบเนาะแต่ขอให้เป็นคอยอยู่ข้างๆน้องผัดชัยมาแต่ คอยบอกคอยสอนอะไรผิดมันถือพี่น้องเอ้ย แห่งใจก็ขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจเด้อพรใดที่มันประเสริฐคอยเกิดแก่ เอฟ ซี ของน้องผัดชัยเนาะ โดยสาธุเอ้าพี่น้องเอ้ยสุดท้ายนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี